เรายังขาดรูหนึ่งนะหรือว่าไปเลย
เมื่อกี้ศพอะถ้ามันอยู่ใกล้ๆบูมอะพี่ว่าบูม
กดเลยก็ได้กดเลยก็ได้
ศพมันอยู่ไกล
ไอ้เหี้ยพลรอดแต่ไอ้เหี้ยพลไม่พูดเหี้ยอะไรเลยว่าแบบเฮ้ยแม่งสแกนกูอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงเล่นคนเป็นปะวะพล
กูสแกนแล้วกูดูกูลืมไอ้เหี้ยกูลืมสีแบบ
มึงเป็นอัลไซเมอร์ไอ้สัตว์เล่นไม่ถึง5 นาทีเลยเหี้ย
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้
เว้ยกูแบบไอ้เหี้ย
ใช่ไม่ไปทีนึง
กูลืมสี
ไอ้เหี้ยลืมสีเฉยตาบอดสีปะเนี่ยอะ
แล้วมึงรู้ตอนแรกอะ
ไม่บางทีมันโลกบางทีมันโลก
เข้าไป ใกล้
เหี้ยเกมนี้กูระแวงทุกคนเลยสัตว์เป็นอะไรวะเนี่ย สัตว์
เฮ้ยกูไม่ได้ฆ่ามึงนะเว้ยพล
เหี้ยมึงอะโหวตให้คนอื่นฆ่ากู เหี้ยทำ quest ตรงประตูไอ้สัตว์หาที่ไหน
เฮ้ยสีแดงไม่เอาสิไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ฆ่ากูไม่ฆ่ากูสีฟ้ายังไงสิ เอาสีฟ้าทำ quest ไม่ขึ้นว่ะ สีดำสีดำครับสีดำไม่เอาไม่เอาเอ้ยสีเขียว เหี้ยไม่เอาสิ สัตว์เอ้ย
ไปเจอศพตรงไหน คู่เลย
สองศพเลย
อยู่ขวาสุดอะ
ขวาสุด
ขวาสุดอยู่ซ้ายสุด
ขวาสุด ขวาสุดแต่เมื่อกี้ผ่านสีอะไร
เมื่อกี้วิพิงขวานใครว่าตรงเครื่องยนต์นะ
เนี่ยผ่านผมอ่ะผ่านผมอ่ะพี่ผมเจอพี่อยู่อ่ะ
ไอโตเรียนเปอร์อ่ะ
สีอะไรสีฟ้าเปล่าวะสีฟ้าอยู่ล่าง
เจอพี่ออมเมื่อกี้
สีฟ้าอยู่
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครผ่านเครื่องยนต์นะครับใครอยู่ตรงเครื่องยนต์อ่ะ
ผมเองครับ
สีอะไรครับ
สีชมพูครับทำไมมัน
สีฟ้าผมว่าสีฟ้า
ที่อยู่บนซ้ายนะครับ
ห้องแอดมิน
ใช่ครับผมเพิ่งลงมาจากบนเหมือนกันบนซ้าย ลงมาล่าง สีดำนะสีดำกับพี่ออสสีอะไรนะ
สีชมพูทำไมมันเป็นสีชมพูวะ
เกียร์ผมเจอพี่อยู่อะ
พี่ผมก็เจอนะ
ผมสงสัย
ไปสีน้ำตาล
สืบกันหน่อย
ไม่ใช่ว่ามันมีสีฟ้าสีเหลืองสีน้ำตาลแล้วก็แดงเดินแล้วก็น้ำตาลกับแดงเดินขึ้นไป
ตัวจะมุดท่อขึ้นมา
เฮ้ยสีเหลืองเหรอ
ไม่
ใช่เหรอ
สีเหลืองไม่เนี่ย
ตอนนี้ซ่อม
ท่อเหรอ
สีเหลือง
พูดไม่ค่อยมั่นใจเลยนะมึงเนี่ย
ไม่สีน้ำตาล
มาคิดไปก่อนแล้วกันยังไม่ได้เว้ยยังไม่ได้
กี่พี่อะไรสัตว์กูตายฟรีเหรอโคตรเหี้ยเลย
แดงอยู่กับน้ำตาล
ไอ้ โหวตกันเอง
อยู่กับน้ำตาลเหมือนกันโหวตน้องไฟ
อยู่โหวตกันเองเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย ยอดเกาะกลุ่ม
ตัวพูดมากไปกันสองตัวไอ้เหี้ยเอาไง
เป๊กเอ้ากูต้มมาวันนี้5 ขวดอ่ะ
พ่อไปครับ
ไม่ใช่ไอ้เชี่ยน้ำแข็งลงไปใน
เอา
จะไฟมืดอีก
อ้าวไปไหน
คือกูแบบไอ้เหี้ยไม่เข้าใจสีดำมากเลยไอ้สัตว์กูขอไปดูสีดำดิมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงวะกูรูดบัตรอยู่กับมึงนะแท้ กูชัวร์ละ ไอ้สัตว์ สมควรไอ้เหี้ย แม่ต่อหน้าต่อตาเลยยังไงยังไง ยังไง ไอ้เหี้ยพลไม่เห็นไอ้สัตว์ เหี้ยพลเป็นฆาตกรไม่
อ้าวเจอศพอยู่ขวา ห้องขวาบน
กูวางตังค์ ไอ้เหี้ย คน
หนูอยู่กับคุณ
ใกล้ๆกับสีดำอ่ะ
ไอ้ยี่ไม่ใช่เว้ยเหี้ยแม่งเหลือไม่กี่คนแล้วล่ะ
ฮัลโหล
ออโต้ไม่ใช่เว้ย
ตามหลัง
เจอศพเจอศพ
ฮัลโหลนี่ผมปะ
กูว่าไอ้โบ๊ทแน่เลยกูเห็นมันวิ่งไปแป๊บหนึ่ง
ไม่มีเสียง
แต่มันกระตุกกระตุกหน่อย
ผมว่า
ครับได้ไหมครับ
น้ำตาลเปล่า
เดี๋ยวผมอยู่ห้อง security ครับ เมื่อกี้น่ะผมเห็น
เฮียพลไอสัตว์มึง
สีน้ำตาลก็น่าสงสัยเว้ยเอาคนอื่นว่าไงคนอื่นว่าไงพี่ออสว่าไง
ไม่รู้
อยู่ในห้องรวมกันหมดเลยนะ
พี่ก็อยู่กับพลนะพี่จะไม่
รวมกันหมดก่อน
เฮ้ยเหมียวก็น่าสงสัยนะ
เนี่ยหนูอยู่กับคุณโบ๊ท
ผมเห็น
ตั้งหลายคน
เว้ย
อยู่ที่ห้องแอดมินอ่ะ
เอาผมเอาน้ำตาลออกก่อนแล้ว
อัพโหลดภารกิจอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยว ไม่ผมอยู่ห้อง security ไง
ผมเห็นผมดูกล้องอยู่คนเดียวนานแล้วเนี่ย
เนี่ยตอนนี้ผมค้างผมไม่อยู่หน้า ตอนนี้ค้างไม่อยู่หน้าโหวตด้วยนะ
ไม่รู้ กดว่าไงอะ
กูเอาเขียวแล้วไงไอ้บอสมึงแน่นอนเลยกูเห็นมึงเดินผ่านไปทางขวา
ไม่น่า
ใช่ไหมบอส
เฮีย
ผมดูกล้องตอนแรกอยู่กัน 4-5 คนอะแล้วสักพักก็ไปเห็นสีดำไปเจอศพพอดีผมก็หันไปมอง
โอ้โหใครวะ ตอนนี้ยากว่ะ
ไม่ยากเลยพลไอ้เฮียมึงโง่ไอ้สัส
เปิดไฟอีกแล้ว
quest ไม่ทำกันเลย
เออโบ๊ทไอ้ใครไม่ทำ quest วะ
เป็นผีกูทำจะเสร็จแล้วนะ
ไอ้เหี้ยพลไอ้สัตว์ฆ่าซะจบไปบอส เรียบร้อยกูกะแล้ว
นี่ไง
กูขอเปิดไมค์ด่าเหี้ยพลหน่อยได้ปะกูขอเปิดไมค์ด่าเหี้ยพลหน่อยกูไม่ไหวแล้วเหี้ยแม่รูดบัตรก็รูดอยู่กับกูสักพักเดินหนีกูอีกแล้ว เดินหนีไม่ว่าเมื่อกี้พี่ออสฆ่านะศพสีแดงอ่ะอยู่ติดมึงเลยมึงส่องห้องแอดมินเหี้ยอะไรของมึง
เมื่อกี้อยู่
กูดู security อยู่สัตว์
คน
มึงดูห้องแอดมินพี่ออสฆ่าน้องไก่ตกตรงตีนมึงเลย มึงไปดู stream กูได้
เมื่อกี้พี่ออสค่ะ อยู่ในห้องนั้น4 คน
อยู่ในห้องนั้น 4 คน
แบบไม่รู้จะด่ามึงยังไงแล้วอ่ะ
4 คน
มึงไม่เหมาะเป็นคนเลยเว้ยเอาจริงพล ไอ้เหี้ยแล้วก็บอยคนนู้นคนนี้ไปทั่ว ไอ้สัตว์ มึงแม่ง
ไอเราอุตส่าห์แบบว่าเอ้ยมากัน4 คนสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีดำสีแดง
แม่งก็เนียนที่ไหนไอ้สัตว์
ไม่ต้องเนียนมึงอ่ะ ใช้ตาหน่อยเพื่อน น้องไก่แม่งตก
มึงเอาจริงๆนะพล มึงน่าจะรู้ตั้งแต่เจอศพกูแล้วมึงไปเจอแต่พี่ออส มึงเจอศพกูเจอพี่ออสปุ๊บเอาเป็นพยานเฉยไอ้สัตว์เอ้ยกูงงเลย
แล้วมึงรู้ไหมหลังจากที่มึงหนีกูอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้สีเขียวแม่งวิ่งมาปาดคอกูเลยเหี้ยแม่งเอาลิ้นทิ่มคอกูเลยหลังจากที่มึงหนีกูอ่ะ กูแบบ
พี่ออส
พี่ออสมึงไปไหนอีกแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
อยู่เมื่อกี้คือแบบอยาก
พี่ออสแม่ง
กูบอกเลย
หาพยานที่ดีมากไอ้สัตว์ เชื่อกูพยานเฮียพลนะน้ำหนักอ่อนแล้วไอ้ กูเห็นจะจะเลยฆ่ากูปุ๊บเดินสวนกับออโต้กูเจอพี่ออสกูเจอพี่ออสมึงไม่สงสัยเหรอมันฆ่ากู
สี่ เมื่อกี้ยืนกัน4 คน โดนฆ่าโดนสีชมพูฆ่าจะจะเลย แต่คือ
และไอ้พลเดินหนี ไอ้เหี้ยน้องไก่จะทิ่มตาแล้วอ่ะพล
ดีแล้วเป็นผี
นึกว่าจะฆ่าสอง
จบจบ จบจบ
โอ้โหคือน้องไก่แม่งตก
ปล่อย ไอ้พลไว้ไอ้เหี้ยเป็นพยานชั้นดี
แล้วคือกูอ่ะไม่ได้จำยากด้วยนะเว้ยขนาดกูมีตัววิ่งตามอ่ะมึงจำกูไม่ได้ ไอ้เหี้ยคืออะไร